ไม่ว่าจะเป็นไอ้ลายจุดก็ดี นะลายจุดนี่มันลายหมาหรือเปล่าไม่แน่ใจอะนะไม่ว่าจะเป็นไอ้ศิโรตม์ก็ดีเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เขาเนี่ยคุณเคยมองดูสารรูปตัวเองหรือเปล่าการที่คุณไปวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิติติงเขาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมึงก็เคยเป็นฝั่งเดียวกันกับพวกกูเนี่ยมาก่อนเนื้อเดียวอันเดียวกันไม่เคยเหน็บไม่เคยแนมพอมาวันเนี้ย นะคะส้มที่มึงแดกเข้าไปเนี่ย มันไปมีเขาเรียกอะไรเอฟเฟกต์ทางสมองหรือเปล่า มันทำไมไม่มองในแง่มุมบวกกันบ้าง และชีวิตของพวกคุณเนี่ยที่มองในแง่กันติดลบเนี่ยทุกวันเนี้ยได้ดิบได้ดีอะไรกัน ทำไมไม่คิดกันในแง่บวกมองโลกในแง่ดีดิ อย่างนี้เนี่ยนะคะลูกหลานของพวกคุณเนี่ยฉันไม่รู้เหมือนกันว่าการที่พวกคุณแสดงความคิดเห็นกันลักษณะแบบเนี้ยชีวิตลูกหลานพวกคุณเนี่ยบวกกันไปในลักษณะแบบไหนไม่เข้าใจกับวิธีการความคิดของพวกคุณแล้วอย่างที่บอก นะฮะโดยเฉพาะศิโรตม์เนี่ย หลายคนเห็นตั้งชื่อเขาว่าคำว่าอาจารย์คนเป็นระดับอาจารย์เนี่ย ทำไมความคิดได้ต่ำทำไมความคิดได้แคบ ทำไมความคิดไม่มุ่งไม่บวกไปในทางที่มันดี ทำไมคนที่เป็นถึงระดับอาจารย์เนี่ยความคิดมันในเชิงลบหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ยังมีตาศิโรตม์ นะจะอ้างตัวเองหรือใครเขาเรียกว่าเป็นนักวิเคราะห์ นะแต่ไม่เคาะกะโหลกกะลาตัวเองเนี่ยอันนี้นะตายุ้ยก็มองว่าเคาะซะจนเขาเรียกอะไรวิเคราะห์ซะจนเขาเรียกว่าหลับหูหลับตาวิเคราะห์น่าจะพาแกเนี่ยนะคะไปตรวจได้แล้ว ตรวจสมองได้แล้วนะคลื่นความถี่ในสมองเนี่ยมันลดลงหรือว่ารอยหยักในสมองมันลดลงหรือไม่เมื่อวานนี้เนี่ยนะไปนั่งในรายการหนึ่งถ้าตายุ้ยจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นมติชนหรืออะไรนี่แหละนะคะก็ไปวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของ การที่นะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วก็ทีมงานของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไป มอบช่อดอกไม้ในวันคล้ายวันเกิดของคุณสนธินะคะโอ้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างนั้นอย่างนี้ก็คือทั้งเหน็บทั้งแนมทั้งกัดทั้งจิกอ่ะเอาตรงๆนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็นั่งฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหคนเป็นถึงระดับอาจารย์เนะอายุแกก็เกือบเกือบจะเลข 5แล้วมั้งนะก็เกือบจะครึ่งคนแล้วล่ะ ทำไมแกยังไม่ลดไม่ละไม่เลิก มึงยังจะกัดจะจิกจะปล่อยอะไรในขณะที่ในอดีตเนี่ยเมื่อก่อนนี้มึงก็อุ้มชูเมื่อก่อนนี้มึงก็โอ้โหอวยเพื่อไทยเมื่อก่อนนี้แม่นะมึงก็ส่งเสริม <coughs> การทำงานของพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดพอมาณเวลานี้เนี่ยแดกส้มเข้าไปเนี่ยแดกทั้งปากเนี่ยนะไปกระจายถึงยันสมอง ไล่กิดไล่จิกไล่กัดไล่แทะเลย นะคะทีนี้ <clears throat> อย่างที่บอก พยายามที่จะใช้คำพูดว่า คุณสนธินะไม่ผิดนะแต่อยากจะถามไปว่าก็ในเมื่อไอ้คนมอบ นะและคนรับ ถ้ามึงบอกว่าคนรับไม่ผิด มึงจะคิดว่ามึงจะพูดตรงๆว่าไอ้คนมอบมันผิดแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะเป็นการแสดงมารยาท
The dangerous the groups that we're dealing with.
<clears throat> นะฮะเป็นการแสดงความรู้สึกที่ดีต่อกันน่ะมันเป็นยังไงเหรอ มันจะเป็นจะตายโหงตายห่ากันหรือยังไง คนเราเนี่ยมันลดมันละมันเลิกไม่ได้เหรอมันตั้งแต่ในสมัยในอดีตแล้วไปมองทำไมตั้งแต่ในสมัยนายก ในสมัยของนายกทักษิณในสมัยของตั้งแต่ไทยรักไทยอ่ะ คนเราอ่ะ นะเขาติดคุกติดตารางผ่านตรงนั้นมาเรียบร้อยแล้วอ่ะคนเรามันต้องให้อภัยซึ่งกันและกันเขาไม่มองกันแล้ว คนยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเขาสอนสั่งลูกหลานตัวเองนะว่าให้มองไปข้างหน้า นะมองถึงอนาคตมองถึงความศิวิไลมองถึง สิ่งที่มันจะดีๆไม่ใช่ไปมองแม่งอยู่แต่ข้างหลังในอดีตคนเราอะในอดีตน่ะมันเอาเป็นแค่เรื่องของบทเรียนนะไม่ใช่เอามองเรื่องในอดีตเนี่ย นะมาย้ำมาซ้ำความรู้สึกให้มันเลวร้ายลงมันไม่ใช่เหตุการณ์อะไรเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปได้เอามองสถานการณ์ปัจจุบันเด็ก พรรคประชาชนยังไปยกยังเขาเรียกอะไรยังไปยกมือให้อนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้กัดกันด้วยเรื่องอะไรนะด่าทอกันเจ็บๆแสบๆนะ ให้ร้ายป้ายสีนะว่าด่า ชิงตำหนิติติงนะโยนไปเกี่ยวกับเรื่องของพรรคอนาคตใหม่ไล่กันมาเลยอ่ะ นะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของไปพัวพันคดี112ถูกต้องไหมและทุกวันนี้คุณมองโลกปัจจุบันดิ พรรคประชาชนยังไปยกมือโหวตให้กับอนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีทุกวันนี้ จนกระทั่งมีทั้งคนในพรรคร่วมของฝั่งรัฐบาลเนี่ยนะไปมีเอี่ยวกับทุนสีเทาลาออกไปหนึ่งเดินเพ่นพ่านกันอีกหลาย และกำลังหาข้อมูลกันอีกเยอะ มันยังทำกันได้เลยอ่ะและดูอย่างพรรค ปัจจุบันเนี่ยดูอย่างพรรคประชาธิปัตย์ใครเลยจะคิด นะว่าประชาธิปัตย์เนี่ย สุดท้ายแล้วครั้งหนึ่ง นะสุดท้ายต้องมาร่วมนะร่วมเป็นรัฐบาลกับในสมัยนายกแพทองธารทั้งที่ก่อนหน้านี้ในสมัยนายกทักษิณเนี่ยในสมัยนายกปูอ่ะ เห็นไหมฮะฟาดฟันกันด้วยข้อมูลหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่าง เราลดเราเลอะเราลดเราละเราเลิกได้เนี่ยนั่นหมายความว่าเราเนี่ยมีความสุขถือธงขาวได้ก่อนเลยบอกให้ ทุกวันนี้เหตุการณ์ทุกวันนี้เราไม่ต้องไปดูแล้วล่ะค่ะในอดีตน่ะเอาโลกของปัจจุบัน นะเหมือนอย่างที่พี่ชานรงค์พูดเนี่ย นะคะสร้างมิตรดีสร้างมิตรดีกว่าสร้างศัตรู แค่กระเช้า นะคะแล้วเราไปเนี่ยไปแสดงความยินดีอวยพรในวันคล้ายวันเกิดเขามันจะเป็นอะไรล่ะ <coughs> สำหรับไอ้คนที่ออกมานั่งเนี่ยนะ
The
ไม่ว่าจะเป็นไอ้ลายจุดก็ดี
groups that we're dealing with now.
นะลายจุดนี่มันลายหมาหรือเปล่าไม่แน่ใจอะนะไม่ว่าจะเป็นไอ้ศิโรตม์ก็ดีเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เขาเนี่ยคุณเคยมองดูสารรูปตัวเองหรือเปล่าการที่คุณไปวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิติติงเขาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมึงก็เคยเป็นฝั่งเดียวกันกับพวกกูเนี่ยมาก่อนเนื้อเดียวอันเดียวกันไม่เคยเหน็บไม่เคยแนมพอมาวันเนี้ย นะคะส้มที่มึงแดกเข้าไปเนี่ย มันไปมีเขาเรียกอะไรเอฟเฟกต์ทางสมองหรือเปล่า มันทำไมไม่มองในแง่มุมบวกกันบ้าง และชีวิตของพวกคุณเนี่ยที่มองในแง่กันติดลบเนี่ยทุกวันเนี้ยได้ดิบได้ดีอะไรกัน ทำไมไม่คิดกันในแง่บวกมองโลกในแง่ดีดิ อย่างนี้เนี่ยนะคะลูกหลานของพวกคุณเนี่ยฉันไม่รู้เหมือนกันว่าการที่พวกคุณแสดงความคิดเห็นกันลักษณะแบบเนี้ยชีวิตลูกหลานพวกคุณเนี่ยบวกกันไปในลักษณะแบบไหนไม่เข้าใจกับวิธีการความคิดของพวกคุณแล้วอย่างที่บอก นะฮะโดยเฉพาะศิโรตม์เนี่ย หลายคนเห็นตั้งชื่อเขาว่าคำว่าอาจารย์คนเป็นระดับอาจารย์เนี่ยทำไมความคิดได้ต่ำทำไมความคิดได้แคบ ทำไมความคิดไม่มุ่งไม่บวกไปในทางที่มันดี ทำไมคนที่เป็นถึงระดับอาจารย์เนี่ยความคิดมันในเชิงลบ คนเป็นระดับอาจารย์เวลาสอนสั่งนักเรียนเนี่ยนะคะเขาจะใช้วิธีว่าสอนสั่งนักเรียนในทางที่มุมบวกนะในทางที่จะต้องคิดถึงอนาคตไปในทางที่ดี แต่วิธีการความคิดของพวกคุณเนี่ยนะฮะบอกเลยว่าแสดงความคิดเห็นได้ต่ำลงต่ำลงต่ำลงถอยหลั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 งคุณไปมองทำไมในอดีต เวลาที่คุณสอนสั่งนักเรียนเนี่ย แต่ละปีเนี่ย คุณจะต้องเอามาสอนนักเรียนเนี่ยหรือสอนนักศึกษาเนี่ยเขาต้องมีการปรับโครงสร้าง ของ วิชานั้นๆนะคะที่จะเอาไปสอนให้มันดีขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่อะไรนะไม่มีการปรับโครงสร้างของแต่ละวิชา เอามาสอนสอนสอนแต่เรื่องเดิมๆมันไม่มีการพัฒนาหรอกค่ะแบบนั้นเนี่ย ไม่แปลกใจเลยที่คุณเนี่ย นะคะไม่ได้ก้าวไปไกลที่กว่านี้เลยนะคะขออนุญาตไปที่การแสดงความคิดเห็นทางหน้า YouTube หน่อยนะคะ พี่อัง อังสนาใช่ไหมคะ ประเทศชาติวุ่นวายเรื่องของสีเทาประเทศอื่น นะเขาเตรียมตัวนะติดต่อประเทศนั้นประเทศนี้เพื่อเศรษฐกิจของประเทศตัวเองปัญหาตอนนี้เยอะ ใช่ถูกต้องค่ะนะถูกต้องเลยอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะได้เข้าคุยข่าวกันประเด็นยาวๆเลยอันนี้เป็นแค่เพียงหัวข้อ นิดๆนะคะในการที่จะพูดถึงเรื่องประเด็นนี้จริงๆแล้วตายุก็มองข้ามไปนะทีแรกอะก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าความรู้สึกของส่วนตัวเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของการเมืองไหมเราไปแสดงมิตรไมตรีจิตที่ดีเราไปแสดงธรรมารยาททางการเมืองที่ดีเขาเป็นสื่อเราเป็นนักการเมืองถูกต้องไหมเราคิดในมุมบวกเนี่ยเราคิดกันในแง่ที่ไม่ได้ไปเขาเรียกอะไรไม่ต้องไปแสดงความที่ ในอดีตอะไรให้มันมากมายนะอ๋อพี่ยอมรับบอกแชร์แล้วขอบคุณค่ะอ้าวอย่าลืมนะคะทางช่องของสอนรู้สอนเห็นรีเทิร์นก็อย่าลืมแชร์ทางช่อง Facebook พี่ๆท่านๆหลายๆคนก็เข้ามาก็ร่วมด้วยช่วยกันแชร์นะคะพี่ยอดรักขอบคุณนะคะที่ช่วยกันแชร์พี่ชันอารมณ์บอกว่าไอ้พวกวิจารณ์คือพวกที่ปั่น ทำให้แตกแยกถูกต้องค่ะ